วันนี้ผมนำของดีๆมาฝากให้กับเพื่อนๆนะครับผมเนื่องจาก Over Top Up นะครับรับเติมเกม MIR4 ครับผมโดยเราจะมีแพ็คนะครับในการเติมให้กับเพื่อนๆนะครับผมอย่างเช่น 4,100 โกนะครับผมอยู่ที่ 2,750 บาท แล้วเราสามารถเปรียบเทียบราคาในเกมได้นะครับผมราคาในเกมนะครับผม 3,000 บาท แต่ถ้าเติมกับ Over Top Up นะครับอยู่ที่ 2,750 บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งทำให้เราประหยัดในการเติมเองนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับผมกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมผมจะฝากทิ้งลิงก์นะครับ Facebook Fanpage นะครับ Over Top Up นะครับผมและก็ลิงก์นะครับ Line ของ Over Top Up นะครับเพื่อนๆสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปเข้าไปได้เลย เอาละครับกลับสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว MIR4 ทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ผมจะ มาพาเพื่อนๆนะครับมาทำ หาเขาแดงนะครับ หาเขาแดงแล้วก็พวก ที่จะทำอาวุธแดงนะครับนี่ของที่ใช้นะก็จะเป็นมีเขาแดงแล้วก็ เกล็ดแดงนะครับ หนังแดงด้วยนะครับ โอเควันนี้นะครับผมจะพูดตั้งแต่แรกๆเลยนะครับที่มา ผมหาจากที่ไหนบ้างแล้วก็ทำยังไงถึงจะได้มีโอกาสยังไงนะครับนี่ก็ผมได้มา1อันนะครับก็เป็นหนังแดงนะผมจะขอพูดแบบที่มาเลยแล้วกันนะครับผมว่าจะหาได้จากที่ไหนเริ่มแรกนะครับที่ผมหาก็คือง่ายๆเลยครับไม่ได้เกิดจากการสุ่มนะครับเพราะว่าสุ่มเนี่ยโอกาสที่จะออกยากมากนะครับซึ่งการสุ่มนะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันก็แล้วกันนะครับซึ่งตั๋วสุ่มนะครับที่ผมได้มาก็ได้มาจากการเก็บสะสมนะครับผมไม่ได้ใช้ทองแดงซื้อนะครับแต่ถ้าใครมีทุนในเรื่องทองแดงเยอะเนี่ยก็สามารถใช้ทองแดงซื้อก็ได้นะครับแต่ว่าผมใช้ตั๋วสุ่มนะครับคือเขาก็มีกิจกรรมตรง ระดับต่อไปนะก็คือให้เรากด ซื้อแล้วก็มันจะทำให้เรามีตั๋วนะครับมาสุ่มนะ ก็อย่างละ1ใบนะครับตั๋วสุ่มสมุดด้วยนะครับสัตว์เลี้ยงแล้วก็พวกเกล็ดพวกเขาด้วยนะครับ ผมก็เก็บรวบรวมพวกนี้แหละครับผมแล้วก็ทำการมาสุ่มนะครับเพื่อที่จะได้ทั้งของเขียวแล้วก็ของฟ้าด้วยนะครับเพราะว่าของที่มันทำการสุ่มออกมานะมันจะเป็นของที่สามารถนำไปผสมได้นะครับซึ่งของที่สามารถนำไปผสมกับที่ไม่ผสมได้นั้นเดี๋ยวผมจะพูดอีกทีนึงนะครับผมโอเคผมมีอยู่20ตัวแล้วเดี๋ยวเรามาสุ่มกันครับผมขอให้ออกฟ้าก็ดีครับผมเผื่อจะสุ่มได้นะ ป๊าบ ปืบปับปับปืบปับปืบปับปืบปับเขียวล้วน <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าเกลือครับผมนี่เกลือของแท้นะครับการสุ่มบอกเลยว่าแม่งโอกาสแบบน้อยมากครับผม คนที่ได้ฟ้านี่ก็ดีไปแล้วนะครับก็ถือว่าดวงไปนะครับ นี่เห็นไหมเขียวล้วนๆนะครับ ไม่จืดไม่จางนะครับล้วนๆเลยนะ โอเคครับผมหลังจากที่เราได้มานะครับนี่ผมก็จะได้มาเป็นสีเขียวนะครับจากนั้นนะครับผมก็จะเอาสีเขียวนะครับมาทำการผสมเนาะ ผสานเพื่อที่จะ ดูซิว่ามันจะได้อะไรกันมาบ้างนะครับ มันจะออก ฟ้าให้เราไหมนะนี่มันก็จะให้ เขียวอย่างละสีนะครับปั๊บ ปึ๊บ ไม่ออกนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนหนังครับผมหนังเราเยอะนะมาต้องมีสักอันแหละนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้เขาเรียกว่าเกลือสัสๆนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ฟ้ามาหนึ่งครับผมสำหรับเขานะครับนี่ ซึ่งของที่จะเกิดจากการ สุ่มนะครับแล้วก็เกิดจากการผสมเนี่ยมันจะออกเป็นชิ้นส่วนหายากแบบ ที่สามารถนำไปผสมต่อยอดได้นะครับนี่มันจะเป็นสีเข้มๆนะสีน้ำตาลออกเข้มๆนะครับเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับของที่มันเป็นสีน้ำตาลกับ สีที่ไม่สามารถผสมได้นะเพื่อนๆเวลาที่จะหาของที่จะทำการผสมนะครับนี่เพื่อนๆเห็นไหมตัวที่ไม่สามารถนำมาผสมได้ก็คือตัวนี้นะครับสีฟ้าๆเนี่ย มันเราจะได้เยอะมากนะครับผมเราจะได้เยอะมากได้ จากกล่องด้วยนะครับจากกล่อง เวลาเรานะครับเราจะหาของที่มันสามารถผสมได้เนี่ยต้องหาแบบนี้นะครับสีแบบนี้แล้วเราจะหาได้จากที่ไหนก็คือ1สุ่มนะครับ2ก็คือผสม3ก็คือเราก็เก็บของชิ้นนี้นะครับนี่เขาเรียกว่าเหรียญมังกรโบราณนะครับเหรียญมังกรโบราณเนี่ยเอามาแลกนะครับ เอามาคราฟนะ นี่คราฟกับ NPC ตัวนี้นะครับ คราฟนะครับมันก็จะมี2กล่องที่ให้เราคราฟถ้าคราฟ300นะครับบอกเลยว่าของที่ออกมามันก็คือเป็นของที่ไม่สามารถผสมได้นะครับมันไม่สามารถผสมได้นะแต่มันจะมีโอกาสออกเป็นสีแดงกล่องแดงด้วยนะครับแต่มันก็ไม่คุ้มอยู่ดีครับผมบอกเลยว่าเราเอามานะครับคราฟเป็นกล่อง400นะครับใช้400ในการคราฟเพราะของที่มันออกมานะครับมันการันตีในการของที่นำไปผสมได้เราจะหาของแดงได้ง่ายนะครับผมโอเคเราจะคราฟตัวนี้นะครับเราคราฟได้2กล่องนะครับ2กล่องก็เอานะครับมันสามารถนำไปต่อยอดได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมหาของที่มันเหลือๆก่อนนะครับ โอเคปั๊บนะ พอเราได้นะครับเราก็ทำการไปเปิดผนึกนะครับ เปิดผนึกเลยนะครับก็ใช้เวลานะ ขึ้นอยู่กับระยะเวลาของแต่ละคนนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดนี้ดีกว่านะครับ ได้ของ EXP มาด้วยนะครับ โอเค ดูซิผสมอะไรได้บ้าง ผสมได้นะเอ้ยลงทะเบียนได้นะครับปั๊บนี่ มา จากนั้นนะครับพอเราได้ที่เป็นแบบ สีที่สามารถนำมาผสมได้เนี่ยนะครับ เราก็ค่อยเอามาผสมหาสีแดงเนาะเราก็จะได้มีโอกาสนะครับผมมีโอกาสนะมีโอกาสได้เยอะกว่าสุ่ม ผมการันตีแค่นี้ก็พอนะครับมีโอกาสได้เยอะกว่าสุ่มนะ โอเคแต่ถ้าเรามีแบบนี้นะครับมันสามารถเอาไปใช้อะไรได้บ้างนะครับ มัน ผสมไม่ได้นะครับแต่เราสามารถเอาไปคราฟเป็นของฟ้าแล้วก็เอาไปยัดคัมภีร์นะครับมีทางออกแค่วิธีเดียวนะถ้าเป็นสีที่มันไม่สามารถผสมได้นะครับโอเคจากนั้นนะครับพอเราได้สีแดงมาเดี๋ยวเรามาคำนวณกันครับว่าการที่จะทำของแดงเนี่ยมันจะต้องใช้ทรัพยากรเท่าไหร่หรือยังไงนะครับมา เริ่มแรกนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สมมุติว่าผมได้ ไม่ใช่สมมุตินะผมได้เขาหนังนะครับหนังแดงมานะ หนังแดงมาผมจะคราฟเป็นสีแดงนะครับนี่เห็นไหมมันก็จะขึ้นตรงนี้เลยครับเราก็สามารถคราฟเองได้นะครับผมเราก็สามารถคราฟเองได้นะ แต่ถ้าเราได้แบบเป็นสีที่ไม่คราฟเองได้เราต้องไปคราฟกับพ่อค้านักประดิษฐ์นะครับ แต่มันผสมไม่ได้ ข้อเสียตรงเดียวนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะดูนะครับ มันใช้หินนะครับขั้นแดงนะ หินเหล็กกล้าขั้นแดง300งั้นแสดงว่าสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับเราต้องเตรียมหินขั้นฟ้านะครับ 3,000 ก้อนนะครับ หินเหล็กกล้า 3,000 ก้อนเวลาคราฟนะครับนี่ไงเวลาคราฟมันถึงจะได้นะครับผมนี่เราต้องหาสีฟ้าตัวนี้ 3,000 ก้อนแล้วใช้แป้งค่อนข้างที่จะเยอะ มากๆนะครับ คราฟเพื่อที่จะได้หินเหล็กกล้าเนี่ย300 ก้อนนะครับขั้นแดงนะ แล้วต่อมานะครับก็คือตัวนี้นะครับผม เครื่องประดับอเหล็กกล้าเนี่ยเราต้องหาขั้นฟ้านะครับ ขั้นฟ้า 1,000 ก้อนนะเพื่อที่จะคราฟได้ตัวนี้100 ก้อนนะครับขั้นแดงได้100 ก้อน ต่อมาก็คือเจ้าตัวนี้นะครับแก่น สารอันกล้าหาญนะครับก็ต้องหา 1,000 นะครับขั้นฟ้า 1,000 ชิ้นเพื่อที่จะคราฟเป็นตัวนี้300 ชิ้นนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าใช้ทรัพยากรค่อนข้างที่จะเปลือง มากๆนะครับ <laughs> การที่จะทำของแดงสักชิ้นนะครับผม ก็ในส่วนของเงินที่ใช้นะครับก็ประมาณ 400,000 ดาร์ก 50,000 นะครับ อันนี้เรายังไม่รวมในเรื่องของการตีบวกนะครับ การใช้ตีบวกก็จะแพงค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเราต้องเตรียมแบบดาร์ก โคตรจะเยอะนะครับ ใช่ไหม ก็ประมาณนี้นะครับผมวิธีหานะคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ในการแบบสรุป ทุกอย่างเลยนะครับตั้งแต่ต้น กำเนิดว่าเราจะทำของแดงยังไงนะครับแล้วก็เราจะใช้วัตถุดิบเท่าไหร่ยังไงนะครับผม ก็วิธีที่เวลาที่ผมหานะครับ ผมก็จะหา เนี่ยผมก็จะเก็บสะสมนะครับ สะสมไว้แล้วก็ค่อยไปผสมทีเดียวนะครับ เห็นไหม อันนี้มันทำอะไรไม่ได้นะถ้าสีแบบนี้นะครับ แค่เอาไปคราฟทำอาวุธนะ แล้วก็ยัดคัมภีร์นะครับนี่ เห็นไหมถ้าผมได้หนังมาสักก้อนนะครับ ผมก็จะผสมให้ดูนะครับเผื่อมันจะออกหนังอีกนะครับจะได้ทำขั้นแดง ขั้น2ไปเลยอย่างนี้เนาะมันก็จะคุ้มหน่อยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราลองผสมดูนะเผื่อมันจะออกนะครับ มันก็ออกยากหน่อยนะ อ้าวมาจริงครับ เหมือนดวงจะมานะวันนี้นะมา เดี๋ยวเรา มาผสมดูนะครับ เดี๋ยวเรามาผสมดูนะเผื่อมันจะออกแดงให้เรานะครับ เฮ้ยจึ๊บ นี่มา เพื่อจะออกขั้นแดงนะวันนี้ดวงผมอาจจะมาก็ได้นะครับ ถ้ามันออกก็ดีนะครับเพราะว่าผมจะต้องได้แบบ ทำแบบ ขั้นนี้ไปเลยนะครับ ผมจะได้แบบทำเสื้อขั้น2สีแดงไปเลยนะครับ ก็จะดีนะจะได้ทำแบบเตรียมวัตถุดิบทีเดียวนะครับผมนะ ตึ๊บตึ๊บ เขาบอกว่าให้เรามองลูกไฟนะครับ ถ้าลูกไฟใหญ่โผล่ตอนไหนก็จัดตอนนั้นนะครับนี่ นะครับลูกไฟมันขึ้นมาข้างบนนะ ปุ๊บ เกลือครับผม มันก็จะมีการนับ stack ด้วยนะครับ25 stack ก็ ไม่เป็นไรนะครับถ้าใครได้ก็ถือว่าดวงดีไปนะครับแต่ถ้าไม่ได้เราเก็บสะสมใหม่นะครับอันนี้ไม่เสียหายนะ หาไปเรื่อยๆนะครับโอเคคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับในการแบบ เราเตรียมของนะครับที่จะทำของแดงกันจะต้องเตรียมยังไงนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายคนนะครับที่กำลังเตรียมของนะครับเพื่อที่จะทำของแดงแล้วก็หาหนังหาเกล็ดแดงนะครับหาได้ยากง่ายเท่าไหร่นะครับผมโอเคใครชอบหรือไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผมโอเค EP นี้ขอฝากไว้แค่นี้ครับผม